คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางแบ่งปันแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ด้วยความหวังดีจากมิว channel
สวัสดีค่ะมิ channel นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 พฤศจิกายน 64 นะคะ วันนี้แอดก็มาอยู่ที่กระท่อมสูง บ้านจะบกตำบลตาวังอำเภอบัวเชษนะคะ วันนี้ก็จะมาขอโชคกับหลวงปู่สวงนะคะ และก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้มาที่กระท่อมสูงนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องมิว channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อจะได้มีกำลังใจทำงานนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปเด็ดๆจากมิว channel นะคะ เดี๋ยวแอดจะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มานะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาขอโชคกับหลวงปู่สวงนะคะ แอดก็จะจุดธูปเสี่ยงทายขอโชคนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปกราบหลวงปู่สวงกันเลยค่ะ เดี๋ยวแอดจะจุดธูปเสี่ยงทายนะคะ
มากับใครกับใครกับรับมากับใครกับ
เป็นครั้งแรกที่มากระท่อมสูงนะคะ วันนี้ก็มากับแอดมณีนะคะ แล้วก็
แอนฟิล channel
แอนฟิล channel นะคะแต่ก็จะจุดธูปขอโชคกับหลวงปู่แล้วนะคะธูปเสี่ยงทายปล่อยเส้นเดี๋ยวนะ
นี่
โอ้โห
อะไรสี่พับ
เอาติดกระทะ
วาย
เลขที่เลขถวายติดหลวงปู่แล้วนะอือฮึเรามาอธิษฐานขอโชคกับหลวงปู่กันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมแอดก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคกับหลวงปู่สวงแล้วนะคะ ก็เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าจะได้ตัวไหนกันนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะ
ที่เขาใหญ่นะ
บ้านเขาใหญ่
เขาทำอยู่ที่เขาใหญ่ทำงานอยู่ที่
ใช่เจ๊ที่มาวันนั้นไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอก
อ๋ออยู่เขาใหญ่อยู่โคราช
โคราชเมื่อเช้าก็เข้ามาเขาถูกเยอะ13 งวด
โอ้
ที่กรุงเทพ
โอ้
เป็นตำรวจ
บ่
เขาระลึกถึงหลวงปู่แต่ก่อนเขาว่าเขาจนมาก เขาไม่มีเงินใช้เงินเดือนตำรวจก็เหลือแค่เดือนละ3,000เขาก็เลยนึกถึงหลวงปู่เขาฝันเห็นหลวงปู่เขาก็เลยว่า เขาอธิษฐานให้หลวงปู่ช่วยเขา เขาก็ได้13 งวดต่อกันมา เขาก็เลยมาเมื่อเช้าทับกฐินมา
ทำกฐินมาเมื่อเช้าอุ้ยพูดถึงหลวงปู่ที่ไรขนลุกทุกทีเลย
เขาทำมาอะไร10 กอง
10 กอง แล้วก็มาที่กระท่อมสูงด้วยมั้ยคะ
นะกระท่อมสูง 2,000ก็ทำกฐิน 1,000ก็ให้ยาย 2,000
จ้ะ
อันนี้ให้ยายใช้เฉยๆใช่ไหมคะ
ให้ยายใช้เฉยๆซื้ออาหารการกิน 2,000เขาก็ทำกฐิน 1,000
เขามาเมื่อวานเหรอคะคุณยาย
มาเมื่อเช้า
มาเมื่อเช้าเลยนะโอ้แอดมินีมาไม่ทันเนาะ
เขามาเมื่อเช้านี่ เมื่อวานก็นี่ที่เขาอุ้มไก่นี่แหละอุ้มลิง
อุ้ม
ลิงอุ้มไก่
ไก่อุ้มลิง
เออ
ลิงอุ้มไก่
เออเขามาเมื่อวาน
มาเมื่อวาน
ก็ถูก2,000คูณ2,000
2,000
อันนี้เขาก็มาตอนหวยออกใหม่ๆออก
ไก่เงินไก่ทองเนาะ
ไก่เงินไก่ทอง เพราะว่าก็ถูกเยอะ
จ้ะ
ถูกได้80,000
80,000แล้วคนที่ได้13 งวดนี้ก็คืออยู่เขาใหญ่ป่ะคะ
ไม่อยู่กรุงเทพ
อ๋ออยู่กรุงเทพ
เขาไม่เคยมาเขาเห็นใน
ในช่อง YouTube
อย่างนี้แหละ
ค่ะ
เขาตามหาว่าอยู่ตรงไหนเนาะเขาไม่เคยมา เขาก็ดูตาม
ค่ะ YouTube
นี่นะ
ใน GPS
อ๋อ GPS อ๋อ GPS
GPS ที่จะมาที่นี่
เพิ่งมา
จ้ะ
เมื่อเช้าเขาหาเขาเห็นใน YouTube นี่แหละ
ค่ะ เมื่อเช้าเขาได้ตัวไหนกันบ้างคะป้า คุณยาย
ไม่รู้ ไหนนั่นเขาไม่ได้ชุด
เขาได้จุดธูปไหมคะ
ใช่อันทูบที่มี
นั่น
ธูป
2727นั้นหรือเปล่า
เออนั่นแหละไม่ใช่อันนั้นหมดที่เขาจุดเมื่อเช้า
อันนั้น 31
ที่เขาจุดเมื่อเช้า
แต่มันมีข้างล่างด้วย
บอก
ใช่เลขเหมือนกันเลยมีทูบสองอันแต่ว่าเลขเหมือนกัน
เออ ก็มาสองคนแหละ
เอามาสองคน
เออตำรวจ
อาจจะจุดข้างล่างแล้วก็ข้างบนเนาะ
อืม
ใช่
ข้างบนมีตัวไหนนะเอฟยู
อืม ข้างบน 31ข้างล่าง727กับอะไร27ข้างล่างนี่แหละ
31
สงสัยอันนั้นแหละเขาจุดเมื่อเช้านี่
อืม อ
เออืเขาจุดแหละ
ม
เข้ามา
ที่ว่าได้13งวดใช่ไหมคะคุณยาย
เออ 13 งวด
แล้วก็ทำกฐินมาทอดด้วยเนาะ
เออ เออ
ให้กับหลวงปู่
ให้กับหลวงปู่
ที่กระท่อมสูงค่ะ ไม่เคยมาเนาะมาเป็นครั้งแรกจ้ะ
ไม่เคยเพิ่งมาครั้งแรกนี่แหละเขาอธิษฐานเขาฝันเห็นหลวงปู่ก็เขาอธิษฐาน
อืม
จ้ะ
ตอนนั้นก็ที่ไหนที่กาฬสินธุ์นะเขามา เขาว่าเขาฝันเห็นหลวงปู่
แสดง
ฝันเห็นหลวงปู่หลวงปู่ว่าให้มากระท่อมหลังสูง เขาว่าหลวงปู่ให้เขา อ้อยกีรุนรถนะรุนรถเข็นนะ
อ๋อยู่รถเข็น
เออ
เออรุนรถเข็นเตาอ้อยเตาตามเพลาจ้ะ
จ้ะ
อ้อยเตาตามเพลาจ้ะทีนี้กีก็ ถ้าเพลาจ้ะก็ไปต้องเจ้งห้อย38เนาะ
จ้ะ
เออ
อืม ถ้าเป็นทางเก่าก็
กีเจ้า 38
อืม
เออ
ตัวเลขเก่าจะมา
เออกีก็
อืม
บ้านใบรวย เออกีก็มัวกีมเคยมัวเด็กเนี่ย
อืม เขาอยู่ที่ไหนนะคะคุณยาย
อยู่กีกาฬสินธุ
อ๋อกาฬสินธุ์เนาะ
์เป็นหมอ
อื
อืม
มค่ะ
มีแต่คนไกลๆเลยมาเนาะ
โอ้มีแต่คนมาทางไกลเลย
ใช่ จ้ะ
ถ้าทางบ้านเราไม่มี ไม่มีใครถูก
เนาะ
เขาไม่ให้
จ้ะให้ทางไกล
อืม
เออให้ไกล
<chuckles> ขนาดลุงกับป้ายังไม่ได้เนาะลุงกับยายเนี่ย
ๆเมื่อวานก็ที่อุบล
ลุง
จ้ะ
เขาก็ถูกเหมือนกันเขาได้คนละ100
อืม
อืมแล้วก็มาเหมือนกันใช่ไหมคะ
มาเหมือนกัน
อ๋อ
เขามาใส่กฐินคนละ200คนละ100คนละ100
อืมค่ะมีกองกฐินด้วยเนาะ
เออกองกฐินว่าจะไปทอดที่วัดบ้านจบกนี่แหละนี่วันที่ 12 13
จ้ะ จ้ะ ค่ะขอบคุณคุณยายมากนะคะที่ให้ข้อมูลดีๆเนาะเพราะว่าคุณยายแล้วก็คุณลุงก็ประจำอยู่ที่นี่
เออ จ้า
ค่ะก็รู้เนาะว่าใครมาใครโชคดีไม่โชคดีเนาะรู้หมดเนาะค่ะคุณยายเนาะ
จะรู้ ถ้าเขาโชคดีเขาจะมาแก้บนเลย
อืม
เขาจะมาแก้บนทุกคนที่เขาได้นะได้แต่คนไกลๆนู่นคนแถวบ้านเราไม่มี
ค่ะ คนไกลๆส่วนมากเขาจะดูจากช่องยูทูบอะเนาะพอดูจากสื่ออย่างเงี้ยเขาก็เลยได้แล้วก็ได้ความฝันอะไรด้วยอะเนาะค่ะ
ดูจากสื่อเขาก็เลยได้
ค่ะขอบคุณคุณ
เขาอธิษฐานถึงหลวงปู่เขา
มันก็ศรัทธาหลวงปู่อย่างนี้
ค่ะ
ใช
เนาะยาย
ศรัทธาศรัทธา
่
ความศรัทธาแรงศรัทธาก็เลยไปถึงเขา
ค่ะใช่ค่ะ ครูก็จะให้โชคลาภกับทุกคนอะเนาะ
ให้ทุกคน
ค่ะอยู่ที่ดวงของคนแต่ละ
หลวงปู่รัก
อยู่ที่ดวง
คน
ทุกคนแต่อยู่ที่โชคที่ลาภที่ดวงของเขา
อยู่ที่ จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
เขาทำบุญไว้เยอะเขาก็ได้
เนาะค่ะ
จ้ะ
อดีตชาติเนาะแต่ชาติปัจจุบันนี้ใครจะไปรู้ว่า
<chuckles>
อดีตชาติทำหรือไม่ทำใครก็ไม่รู้หรอก
จ้ะ
จ้ะ
แล้วแต่บุญวาสนาของเขา
ค่ะแล้วคุณลุงไม่ได้เหรอคะงวดที่ผ่านมา
นี่ เขาไม่ได้ซื้อเขาซื้อแต่ลอตเตอรี่
อืมแต่ว่าตัวเลขได้ไหมคะ อ๋อ
ตัวเลขไม่ได้เขาไม่ได้
อ๋อไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้จุดธูปไม่ได้ CMC เลย
อืมไม่ได้
อืม ขนาดอยู่ประจำตรงนี้เองเนาะไม่มีดวงไม่มี
อืม อืมไม่มี
ค่ะ
หลวงปู่ไม่ให้ให้แต่คนอื่นเอามาให้ใช้พอแล้ว
จ้ะเนาะก็ยังดีเนาะป้าเนาะ
ใช่
ป้าด้วยยายด้วย
ใช่
<chuckles> จ้ะขอบคุณคุณยายมากค่ะจ้ะขอบคุณ
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
อืม
ที่เขาเลยคือคนบ้านเล็กนี่เอง
นี่ ติดกับดวงก่อน นี่นะคะท่านผู้ชมแอดจะให้ดู ข้างล่างของกระท่อมสูงของหลวงปู่สวงนะคะข้างล่างก็จะเป็นจอมปลวกอยู่อย่างนี้นะขึ้นเต็มเลยนะคะท่านผู้ชม เป็นครั้งแรกนะคะที่มา เดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ข้างล่างเป็นจอมปลวกหมดเลยนะคะเนี่ย ใต้ถุนของกระท่อมของหลวงปู่นะคะ
มีที่ไม่ยาย
นี่นะคะ โอ้อันนี้มีใครมาจุดไว้หรือเปล่านะคะท่านผู้ชมนี่ก็ดูตัวเลขนะคะที่ คนที่มาขอโชคกับหลวงปู่จุดไว้นะคะ72 727มั้งแอดก็ไม่แน่ใจนะคะ72แล้วก็027ก็ให้ท่านผู้ชมลองดูนะคะ เชื่อหน้าดูถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ
สำหรับตัวเลขเมื่อกี้นะคะ ก็027นะคะ แล้วก็727 132 13นะคะ อันนี้ตามที่เราชอบเลยนะคะ ตัด หน้าหลังแล้วแต่เอานะคะ ชอบก็ตามนะคะ
ก็ลองดูนะคะท่านผู้ชมว่าเป็นตัวเลขที่ชอบหรือเปล่านะคะอันนี้แอดไม่ได้จุดนะคะ อันที่แอดจุดนั้นยังไม่หมดนะคะธูปยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ ธูปที่แอดจุดขอหลวงปู่นะคะ
ซื้อทุกตัวอาจจะไม่ถูกนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ซื้อแค่ตัวเดียวบางคน
นี่นะคะท่านผู้ชมธูปที่แอดจุดก็หมดแล้วนะคะตัวเลขก็ขึ้นมาแล้วนะคะ3ตัวนะคะ มี1มี3มี2นะคะ ตัดเล่นก็จะมี1 3 3 1 3 2 2 3แล้วก็1 2 2 1นะคะ ก็ตรงกับเลขธูปที่ มีคนมาขอก่อนหน้านี้นะคะก็31นะคะก็ตรงกันนะคะ ของแอดจุดได้3ตัวนะคะของคนที่มาขอก่อนนั้นจุดได้2ตัวนะคะแต่ก็ตรงกันกับของแอดนะคะท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาดูตัวเลขนะคะ ถ้าชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ
อืมแค่นี้
ก็รับไปพิจารณาดูนะคะตัวเลขแล้วก็แอดไปถ่ายข้างหลังก็มี ตัวเลขอีกนะคะก็ดูในคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ 132 ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ แล้วก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะคะ จงโชคดีถูกหวยร่ำรวยไปกับตัวเลขของหลวงปู่สวงนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ